สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีพาเลตใหม่จากเมลินดามาอัปเดตกันนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Mei linda My Pocket Blush and Shadow Palette ตัวนี้จะเป็นพาเลตที่มีทั้ง Eyeshadow แล้วก็ Blush On มาในตลับเดียว ซึ่ง Eyeshadow ก็จะให้มาด้วยกันทั้งหมด 9 สีนะคะ แล้วก็ Blush On 2 สี ในส่วนของ Eyeshadow ก็มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer สำหรับพาเลตนี้นะคะเป็นสีเบอร์ 03 ชื่อว่า Bake Muffin เดี๋ยวเราไปดู swatch กันค่ะ ค่ะสองสีบนนี้นะคะเป็นสี blush on เนาะสีเข้มค่อนข้างเข้มเลย สีอ่อนก็อ่อนมากนะคะ ดูเหมือนจะมี shimmer ประกายที่แบบเบามากๆเลยนะ ส่วนสีด้านล่างนี้นะคะ ก็คือเป็นสีอายแชโดว์ทั้งหมดเลย ซึ่งจะออกโทนสีแบบ copper สีทองแดงนะคะ เนื้ออายแชโดว์นุ่มนะคะ ไม่เป็นฝุ่นไม่เป็นผงร่วงเลยนะ ตัว shimmer เนี่ยเนื้อนุ่มมากปาดแล้วก็ค่อนข้างเห็นสีที่ชัดเจนนะคะ จะมีบางสีที่แบบอาจจะดูแบบกลืนกับผิวไปนิดนึง แต่โดยรวมก็ถือว่าสวยมากนะคะในราคานี้ นี่นะคะคือสีที่swatch มาได้ทั้งหมดนะ เดี๋ยวไปดูmini tutorial การแต่งตาด้วย palette อันนี้นะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ในวิดีโอต่อไปจะมีอะไรมาฝากกันอย่าลืมติดตามนะคะ ฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ